ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ท่านการุณและมีน้ำใจ
ขอบคุณครับ
มาชมศรรามคืนนี้ให้เป็นเศรษฐีเมืองไทยกราบผู้ชมวัดท่ากระบือ มากันมากมาย เอ้ยนวลเอ้ย ตะกิดเฮียอะไรนึกเนื้ออยู่
มึงจะรำไปถึงไหนเนี่ย ไปเบล
เล่อะไรวะ
ฮันแน่นะพี่คนนั้นพี่เอารางวัลมาให้ใคร ให้ผมกับพี่เตาให้พี่สาวจงรวยมากมาย
ครับ
แม่เลยนะ ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ไม่ละ
แม่ลานการลุนเหลือลาย
ไม่ลาน
ขอบคุณเขาอีกดิโอ้
มึงถามเลย เชื่อกู
สวอปกันมาหรือยังระมัดระวังกันเข้าไว้
เดิน
ตรวจมาแล้วฉันขึ้น2 ขีดวุดวิดวุดวิดฉันก็ยังมาได้
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เบลมึงขึ้น2 ขีด เป็นโควิดมึงมาได้ไง
2 ขีดนะกูว่ามันน้อยกูเติม500แม่งน้อยชิบหาย
อ๋อ
น้ำมัน
น้ำมัน
โอ้
มนเสกมนเสก
อะไรครับ
มนเสกนะพระเอกหลานอาเบลมีปัญหาที่จะมาทาย มีนมอยู่2 กระป๋องฉันโยนลงคลองแกว่าจมไหมกระป๋องหนึ่งจมอีกกระป๋องหนึ่งลอยถามพี่ออสหน่อยว่ามันเพราะอะไร
นมกระป๋องสองกระป๋อง โยนลงไปในคลอง
ว่าจมไหมอีกป๋องหนึ่งจมป๋องหนึ่งลอย ตอบกูด้วย
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัล
ถ้าจะ ได้ถามจริงๆเป็นที่อะไรนะ
ลังไงลังกระป๋องหนึ่งจมอีกกระป๋องหนึ่งลอยถามพี่ออสหน่อยว่ามันเพราะอะไร
เพราะอะไรมันจม
ไอ้กระป๋องหนึ่งอ่ะ มันเป็นกระป๋องเปล่าเนี่ย อีกกระป๋องหนึ่งเนี่ยมันมีนมอยู่ มันก็เลยจมลงไป เรื่องง่ายๆไม่เกี่ยวได้ไงเบล
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลย ไอ้กระป๋องที่จมน่ะมันนมตามหมีไอ้กระป๋องลอยนี้น่ะมันตาเรือใบ วาย
เรือใบมันก็ลอย
ไม่น่าเชื่อเลยมุกแบบนี้จะหาได้ด้วย
อะไรวะ
ฟังนะ ขับรถมาด้วยความเร็วสูงนะมันคงจะยุ่งไปกันใหญ่เลนซ้ายมีหมาเลนขวามีเด็กถามหน่อยมนเสกแกจะเหยียบอะไร
ไอเลนซ้ายนี่ เลนซ้ายมีแอกชิบหายเป็นไรเนี่ย
พี่ฮอตด่าเขาอ่ะ
โอ้
เลนซ้ายมีหมา เลนขวามีเด็ก
ครับ
อ้าว เลือกเหยียบหมาเนี่ยมันดี เพราะว่า มันจะได้ไม่มีใครตาย
โอ้เหยียบเด็กก็ติดคุก
เออ
เลือกเหยียบหมาไม่เหยียบเด็กแล้วมึงจะมีเบรกไว้ทำเหี้ยอะไร มึงก็เหยียบเบรกดิ
เหยียบเบรกนี่หว่า
เต่าไปร้องไปพี่
มีหนึ่งก็ต้องมีสองเอาสองบวกสองนี่ก็ต้องเป็นสี่
มีกวนตีนว่ะ
จ้า
มีชามนี่ก็ต้องมีถ้วยเมื่อมีอาหมวยก็ต้องมีอาตีเม็ดในถ้วยเรียกเม็ดไฮโลเม็ดแตงโมเรียกเม็ดกล้วยจีแม่ปณีขายหอมแม่ปณีขายหอมนี่แล้วแม่ประนอมขาย
ใช่ ถูกต้อง
ขายอะไร
ต้นผักชี
ร้องให้หมดเนี่ย
ไป
ไป ลำเข้าด้วย
เอาลำมากๆหน่อยตอนเข้า